สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พบกับช่องแคทมี่ channel ค่ะ เอ้ยฮอนเอาเดาดักนะคะ ตอนนี้หรือตอนนี้นะคะ วันนี้เราทำการแสดงกันที่ สนามลานเพลินโรงเรียนบ้านฮองคาตำบล น้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นงาน เอียงนี่แหละน่าจะบุญบั้งไฟหรือว่าเอียงกับรูนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 20 นาฬิกา19 นาฬิกานิดๆแต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยกำลังซ้อมกัน ลมพายุมาฝนตกเฮมเฮมพี่น้องค่ะ ลำบากลำบนมากนะคะ วันนี้ กะ น้องๆกะพักกันตามอัธยาศัยค่ะอยู่กันตามห่มไม้ห่มไหลอยู่กันตามอาคารโรงเรียนนะคะพอดีแคนมีมันเนี่ยเอารถมาเพราะว่างานอยู่ไกลบ้าน ก็เลยได้เอารถมาก็เลยอยู่ในรถกับ หมาเคนายของเราสุนัขดมกลิ่นลำยองน้อยนะคะ วันนี้น้องลำยองมากับแม่จ๋าด้วยนะคะ ลูกสาวของคุณแม่อยู่น้ำกันสองสาวดาวยั่ว ลำยองสู้ชีวิตมากๆเลยค่ะ ดูแลแม่ได้ไหม เป็นผู้จัดการส่วนตัวแม่ได้ไหมคะ ไม่ได้ น้องลำยองเป็นภาระใช่ไหมเพิ่มภาระให้แม่ใช่ไหมใช่ค่ะ แต่ก็รักนะคะรักมากลูกสาวคนเดียวนะคะ ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเดียว งานบ่อาบมาแล้วกว่า2 ทศวรรษ แต่แม่ก็รักนะคะ อยู่กับลูกสาวตอนนี้แต่งหน้าแล้วกำลังสิเฮ็ดผมกำลังสิมัดผมนะคะ แต่ว่าฝนมากก่อนก็เลยฝ่าวเรียนลงหาดมาเก็บของแล้วก็อยู่ในรถนะคะ ตอนนี้อยู่ในรถ กับน้องลำยอง เมื่อนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแล้วก็พรุ่งนี้เดินทางต่อไปที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร มุกดาหารแล้วก็ไป วันที่เอามุกดาหารแล้วก็พัก1วัน แล้วก็วันที่25เดินทางไป ปทุมธานี แม่นบอกว่าประมาณนั้นแหละ ทั้งสถานติดตามอัปเดตการอัปเดตผ่านไปแต่ว่าช่วงนี้คือแบบงานมีเกือบทุกวันเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังแรงใจขอแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเราแสงทองฟินแลนด์นำนะคะ ตอนนี้ก็ลำบากพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศน้องๆลี่อยู่ตรง หน้าโรงเรียนพี่น้องอยู่บนอาคารนักเรียนเรียนนะคะ แต่ได้ตุ่นศาสตร์ชีวิตหมอลำ
โอ้ยอาศัยขึ้นรถนั่นไม่ไงแคทนะ ฝนตกแห้งโพดจะขึ้นรถนั่นไม่ไงแคท
น้องเก่งเก่งเด้อ เย่ น้องเอมมี่หยอกแคทมี่นะคะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะฝนตกยี่มียี่มีบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยในที่สุดในที่สุดในที่สุดงานก็ยกเลิกพี่น้องตอนนี้ขออยู่หน้าร้านข้าวต้มมนทิพย์ <laughs> มาซื้อตำบักหุ่งอยู่ร้านข้าวต้มกลับไปกินบ้านนะคะ สั่งตำบักหุ่งปูปลาร้าเผ็ดๆแล้วล่าสุดนะคะให้เขามาส่งในรถ เดี๋ยวจะกลับไปกินอยู่บ้านไปเวฟใส่กรอกกินอุ่นๆกินก็ตำบักหุ่งก่อนนอนนะคะ จ๊ะเอ ในสุดก็กับบงอีกแล้วนะคะเปียเอเลหมานะคะสาวนี่แบบว่าแต่งหน้าแล้วก่อนหมู่ตลอดเพราะว่านางมีความพร้อมนะคะ นางมีความพร้อมนางมีความจึงแห้งแล้วก็แต่งหน้าพร้อมอยู่ตลอดเสมอทุกเวลานะคะเพราะว่า คุณแม่แพ้วเห็นมักจับจูดเวลางานปิดวีงานอย่างสิก็แค่มีขึ้นก่อนไปเอื้อนคนนะคะส่วนมากสิถึงจับจูดตลอดก็เลยแบบนางต้องพร้อมไว้แต่ว่า พร้อมมานี่ก็คือแบบบงนะคะงานเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้นะคะที่เก่าเวลาเดิมนะคะงานเลื่อน งานยโสธรเลื่อนไปเป็นมื้ออื่นนะคะเพราะฉะนั้นมื้ออื่นก็เล่นอยู่หม่องเก่าบ้านหองคาตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะวันนี้เราก็ขี่รถมาเล่นแล้วเราก็กลับบ้านค่ะก่อนจะกลับบ้านเราก็ซื้อแวะซื้อตำบักหุ่งแล้วก็ซื้อ นมโตซึ่งเป็นนมสดร้านประจำที่แคทมี่กินอยู่ตลอดนะคะ แล้วเราก็ จะกลับบ้านกันนะคะ และตอนนี้กำลังเดินทางกลับกันนะคะ ไปกันเลยค่ะกลับบ้านเรา ฝนตกพี่น้องโอ้ยหน้าฝนนะคะฝนไม่ได้ผิด ขอสิบอกเลยว่า <laughs> ฝนไม่ได้ผิดพญาแถนไม่ได้ผิดเทวดาไม่ได้ผิดเพราะว่ายโสธรเอาบุญบั้งไฟแล้วหลายพื้นที่เอาบุญบั้งไฟไปแล้วขันไปบนบอกว่าอย่าให้ฝนตกเด้อเศร้าหน้ากะสิเขากะสิตายกะสิเทวดากะสิถึกได้อีกเป็นว่าพี่น้อง มันหมอลำกับบนว่าอย่าให้ตกเด้อสิบ่ได้แสดงเพราะฉะนั้นเทวดาก็งงว่าตกลงว่ากูสิให้ตกคือบ่ให้ตกดีฝนนั่นนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นไปตามฤดูกาลนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเข้าพฤษภามิถุนากรกฎามาแล้วนะคะก็เป็นหน้าฝนแล้วเนาะ กะว่าต้องโทษฟ้าโทษดินโทษเทวดาพี่น้องนะคะ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนลุ้นเอาว่ามื้ออื่นจะตกหรือไม่นะคะยังไงก็ให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะพรุ่งนี้แสดงที่เก่าเวลาเดิมเนาะนะคะวันนี้ก็4 ทุ่มแล้วจะ4 ทุ่มแล้วได้นี่เฮาก็เดินทางกลับบ้าน นอนค่ะกินบักตำบักหงกินส้มตำยั่วๆยีๆไปเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ ถึงบ้านแล้วนะคะเข้าสู่ตัวอำเภอพนมไพรแล้ว สิฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มืดมืดจังสิแหละช่วงฝนตกห้ามถนนกระรื่น บ้านเราอยู่หน้าวัดนะคะถึงคฤหาสน์หรูขององค์หญิงแล้ว แล้วก็จอดเปิดประตูกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ ฝนตกจากพี่น้องเอ้ย นะจ๊ะนะจ๊ะเอารถเข้าซองแล้วเรียบร้อยแล้วก็ โมให้เต็มที่โมให้สุดแล้วไปหยุดอยู่ที่จักรวาลนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ก็จุดธูปจุดกำย่านนะคะไหว้องค์ปู่องค์ย่า สักการะกราบไหว้พระแม่ธรณีนะคะซึ่งเป็นย่านคุ้มครองแค่นี้อยู่แล้วก็ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ เทียนดับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของข่อยเองนะคะ จุดเทียน ก็บูชาด้วย วันนี้เป็นวันโกนนะคะวันนี้เป็นวันโกน องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ อันนี้เป็นสีทองคำเหลืองนะคะ สีทองเหลือง กอกยาหมากผู้พัน ที่นี่จะเป็นกลิ่นธูปควันเทียนจะไม่เคยมีวันจางหาย นี่พี่น้อง ปลาก็นอนหลับแล้วนะคะ เป็นวันโกนพี่น้องมื้อนี้พรุ่งนี้วันพระนะคะ สิไหว้อยู่จั่งซี้ตลอดซุมื้อซุมื้อเวลาที่ สวดมนต์หรือว่าเวลาที่บ่สบายใจอิหยังก็สิมานั่งอยู่ลานธรรมนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดไว้เป็นลานแบบข้อยนั่งแบบนั่งของข้อยเองเป็นมุมของข้อยนะคะ ฝนตก อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเรา ลำยองก็จะนั่งเฝ้าคุณแหม นะคะตรงนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กเป็นออฟฟิศ ไว้เก็บของ สินค้าต่างๆก็สิวางอยู่นี่แล้วก็สต็อกของอยู่ประตูด้านในนะคะ สต็อกของสิเข้าไปในประตูนั่นแล้วก็เอาออกมาเพราะว่าแบบนี้ก่อน เวลาเนี่ยมันจะหยิบจับง่ายเพราะว่ามันอัง นะคะก็เป็นน้ำพริก ต่างๆ ท่านนี้ไปเอาของจากสต็อกออกมานะคะอันนี้ก็น้ำยำปลาร้านัว อันนี้ก็สิเป็นกล่องเป็นอย่างที่เราเตรียมไว้ถ้าแพ็คของส่งลูกค้าในแต่ละวันนะคะ ก็ติดแอร์อย่างดีเพื่อรักษาคุณภาพของสินค้านะคะ เอ๊ะเป็นกระเป๋าเหลือแค่นี้แหละ นะคะนี่เป็นทรง Chanel Boy 10 นิ้วนะคะ อันนี้ยังไม่ติดเหรียญองค์ปู่ เป็นกระเป๋าลายไทย สิเป็นอันนี้พี่น้องขอบคุณพี่สาว ด้วยนะคะสั่งกระเป๋าให้แม่น้องวินเนอร์นะคะเป็นลายไทยเด้พี่น้อง เป็นลายไทยแล้วก็สิเป็นหนังแข มีหลายรูปแบบหลายสไตล์ให้เลือกนะคะ เหลืออยู่ซ้ำนี่เหลืออยู่6 ใบพี่น้อง หน้าลอยหน่อยจักหน่อยนะคะเพราะว่าแต่งหน้าหมอลำเนาะนะคะ กาวแย่สื่นตำบักหุ่งมากกว่าอยากสดตำบักหุ่งบึมบึมบัมบัมนี่ ตำบักหุ่ง พรุ่งนี้ก็ต้องไปต่อเหมือนเดิมนะคะพรุ่งนี้ก็ทำการแสดงอยู่ที่เดิม คือบ้านของขาเนาะ เนื่องจากว่าเหมือนนี่ฝนมันตกแล้วเพิ่นบ่สามารถให้ทำการแสดงได้มัน คือคนสิเข้ามาแล้วเด้พี่น้องคนเริ่มเข้ามาแล้วเด้ช่วงมีเสียงแต่ว่าบัดฝนมาพาก่อน นะคะ ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเลื่อนไปเป็นมื้ออื่นก็แล้วกัน นะคะใครอยู่เลื่อนได้อยู่เนาะ ค่ะธรรมดาของธุรกิจเนาะค่ะถ้าเกิดคิดว่าเฮาบ่โอเคเฮาก็เลื่อนไปเพราะว่าฝนมันตกอันนี้ก็ตามฤดูกาลนะคะหน้าฝนมามันก็ต้องเสี่ยงแหน่เป็นธรรมดา ข้าวเหนียว แกะตำบักหุ่งแล้วพี่น้องตาแซ่บตาแซ่บ พี่ แคทมี่ต้องเผ็ดนัวผงชูรสเค็มๆนะคะ เผ็ดนัวอร่อยล้ำอร่อยเรียมือเรียตีนเท่านั้นนะคะ แบบยั่วๆพี่น้อง มัดผมก่อน เดี๋ยวผมมันสิหล่นใส่ตำบักหุ่ง 4 ทุ่มแล้วก็กินตำบักหุ่งบึมๆอยู่ข่อยแบบจ้าบอีหลี มันเลิศที่สุดเลยแคทมี่ ยั่วๆนะคะยั่วๆ กินเหม็นกินหัว ขาปู ก็จะขอว่าสิไปลวกว่าหมามาใส่ กินคนเดียวใช้มือได้นะคะไม่เป็นไรนะคะไม่ตาย กินยังต้องกินอาหารอีสานต้องกินแบบใส่มือให้พี่น้อง ขาปูเข้มในใจจริงๆ ซื้อตำบักหุ่งอยู่ร้านนั้น ม่วนทิพย์ ซื้อตำบักหุ่งอยู่ร้านข้าวปุ้น ข่อยเผ็ดข่อยบ่ไหว ในสุดข่อยก็ได้อัน สาหร่าย มาจากตลาด อินโดจีนมุกดาหาร บอนข่อยไปบวชย่ำปูพุ่นละ สาหร่าย แก้เผ็ด แผ่นใหญ่ๆ เฮ้ย กินแล้วแนวเข้มๆรวมดาวสาวฟอกไต ชีวิตก็อยู่อย่างนี้นะคะ นี่ก็หมา ข่อยก็เลยกลายเป็นแบบคนมีโลกส่วนตัวสูงคนแบบ อยู่ผู้เดียวนะ พ่อแม่ก็อยู่อีกเฮือนหลังนึง ข่อยก็อยู่อีกเฮือนหลังนึงหลานก็อยู่อีกเฮือนหลังนึงน้องก็อยู่อีกหม่องนึง มีเฮือนหลายหลังก็แยกกันอยู่ ขาปู อยู่ไผอยู่มัน ไปไสก็ไปคนเดียวอยู่คนเดียว มื้ออื่นก็ตื่นเฮ็ดเวียกแต่เช้าเพราะว่าทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นทำเวียกเสร็จก็ ไปหน้างานประมาณเหมือนเดิมนั่นแหละ ประมาณบ่าย 4 5 โมงแลง ก็ออกไปงาน ก็เลยกลายเป็นว่า ไปเสียแถวซื้อมานี่นะพี่น้อง แต่ก็ใครอยู่ ฉลองนาฬิตาไล่ครบรอบ50รอบบอสบิ๊กให้ บิ๊กกี้ให้โบนัส500 บาท พอได้ค่าตำบักหุ่งก็ค่าน้ำมันไปกับ เผ็ดค่ะ โอ้ระยะห่างพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้ สิพาไปเฮ็ดหยังเนี่ย อาจสิพาไปนาช่วงกลางเว็น พาไปเบิ่งสถานที่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอเผ็ด <laughs> สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี ผีบายหัวทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย เผ็ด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 